ผัวเมีย เลิกกัน ยังไม่เคยมีอะไรกัน มีเอดะห์ไหม คำถามนี้ มาจากภูเก็ตและมาจากกระบี่ เขาถามมาว่าฟังให้ดีฟังให้ชัดนะครับ ที่ผมพยายามเน้นฟังให้ดีฟังให้ชัดด้วยความเป็นห่วงคนอาวาม บางคนไม่เคยเรียน บางคนอ่านหนังสือก็ไม่ได้เพราะไม่เคยเรียน และ ดวงไม่ค่อยดี ไปฟังคนไม่ค่อยจะรู้และก็พูดโมเมนี่อันตราย อันนี้ฟังให้ดีฟังให้ชัดนะครับสิ่งที่ผมตอบทุกคำถามที่ให้ท่านล้วนแต่เป็นสิ่งที่สัตย์จริง ไม่ได้มาโมเมไม่ได้มามุสาไม่ได้มาเดาเล่นไม่เอา ไอ้เรื่องเดาเล่นนี่นะอูซุบิลลาฮิมิซาลิก ฟังให้ดีฟังให้ชัดนะครับ คำถามแรกในวันนี้ผัวเมียเลิกกัน ยังไม่เคยมีอะไรกันมีเอดะห์ไหม อ่า ความว่าคนคนหนึ่ง เข้าพิธีนิกะห์ อย่างถูกต้องปกติซอกทุกอย่าง ก็เป็นสองสามีภรรยา และแล้วจะผ่านการนิกะห์กี่ชั่วโมง กี่วันกี่สัปดาห์หรือจะเดินหน้าไปกี่เดือน หรือจะเลื่อนไปอีกกี่ปีก็ตาม เมื่อสองสามีภรรยานั้น อยู่ด้วยกันหรือยังไม่ได้อยู่นิกะห์เสร็จต่างคนต่างอยู่ก่อน ด้วยสาเหตุอาจจะเรียนก่อนให้จบหรือทำงานให้จบก็ว่าไป และแล้วก็เกิด เกิดการเลิกรา อ่าระหว่างนั้นมีเรื่องระหองระแหงเกิดการเลิกรายังไม่ทันมีอะไรกัน อ่าพูดง่ายๆว่ายังไม่ได้หลับนอนกันที่ว่ายังไม่มีอะไรกันยังไม่ได้หลับนอนกัน ถามว่ามีเอดะห์หรือไม่ฟังให้ดีนะ ซึ่งกรณีนี้ ชัดเจนสำหรับคู่กรณี สองผัวเมียนิกะห์การถูกต้องและหย่าร้างกันยังไม่มีอะไร อ่ะคำตอบคือไม่มีเอดะห์ ฟังให้ดีนะครับว่าไม่มีเอดะห์นะครับ หมายความว่าถ้าผู้เป็นสามีเลิกวันนี้ พรุ่งนี้นางสามารถจะนิกะห์คนใหม่ได้ทันที อ่า สามีเลิกตอนเช้าตอนเที่ยงนางสามารถจะนิกะห์กับชายอื่นได้ทันที อ่า สามีเลิกตอนเช้า ตอนเย็นนางสามารถนิกะห์ชายอื่นได้ทันทีไม่มีเอดะห์นะครับอ่านั่นฟังให้ดีนะครับนั่นคือไม่มีเอดะห์ อ่ามีกรณีนี้แหละ ที่เขาหย่าร้างกันเลิกกัน อ่าไม่มีเอดะห์ก็คือกรณีสองสามีภรรยานี้ ไม่เคยมีอะไรกัน อ่า แล้วสินสอดล่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะลามต่อไปถึงสินสอดด้วยเดี๋ยวจะมีปัญหา อ่าเดี๋ยวไม่เข้าใจหลักฮุกกมชาเราะห์ต่างคนต่างจะเอานับสู่ ไม่ได้ หลักชาเราะห์มายังไงก็ต้องตามอย่างนั้น อ่า ส่วนในแง่เอดะ ชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนสินสอด อ่า สินสอดนั้นก็จะตกเป็นของนาง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนั้นไม่ว่าสินสอดคุณจะสูงแค่ไหนหรือต่ำแค่ไหนก็แล้วแต่สินสอดจะเป็นของนางโดยครึ่งหนึ่ง โดยไม่ต้อง กาไม่ต้องมาทะเลาะกัน นั่นหลักหลักชาเราะห์เขาตั้งมาให้ สมมุติว่าตอนนี้ก็สินสอดสองแสน อ่านี่ก็ตั้งไว้ กะว่าปีหน้าอ่าเรียนจบกะว่าสองปีหน้า อ่าโครงการจบก็จะได้มาอยู่ด้วยกัน ระหว่างทางไม่ทันถึงปีหน้าเกิดหย่าร้าง สินสอดนั้น ก็จะตกเป็นของนาง หนึ่งแสนบาททันที อ่า เช่นเดียวกันถ้าสินสอดสองหมื่น หนึ่งหมื่นจะเป็นของนางทันทีนั่นจำให้ดีนะ อ่า